สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัฒน์01 Channel นะ
ใครทำขอให้ถูกรางวัล
พัฒนานะคะ พัฒนาพื้นที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ถ้าถูกเยอะก็ได้ล้ำนะถูกน้อยก็ไม่ได้ล้ำเม็ดชิลี
บุป่า ไปค่ะ ทำกันเลย
ไปเราจะบุก ปุ๊ดึงออกเลยปุ๊ดึงออกเลย
ดึงอะไร
ถังออกนะ
เขาว่างดีแล้ว
ไว้ที่อื่นใช่ไหม
ต้องออกแล้ว เสียงก็เสียงเก่งเนาะ
เตรียม คิดว่าแป๊บเดียวตรงนี้จะโล่งนะพี่น้อง
ต้นมะพริกกับฟันถูก ก็บอกพริกเอาไว้
เอาไว้อยู่ต้นมะ
มาเห็นเนาะ
อันนี้เอาออกไหมเนี่ยอันนี้เอาออกไหมเนี่ยต้นนี้น่ะ
ต้นอะไรล่ะ
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวเก็บมามันปลาไว้นั่นแหละ
งานเข้าแล้ว งานเข้าเลย ต้นอื่นข่อยบ่ฮู้แต่ต้นมะพริกแม่ข่อยปลูกข่อยเอาออกได้ เพราะแม่ข่อยปลูกดิ โทรศัพท์ยา
ได้โจ้โทรศัพท์
เร็วเร็วงานเข้าแล้ว
โอ้งานเข้างานเข้า stop หน่อย stop หน่อยเร็วๆ
เราไม่ได้ยินหมดแล้ว
stop ให้หน่อย นั่น โอ้มาแบบ
ใครยังอยู่ใกล้ต้นทุเรียนเด้อ
เป็นหยัง
เจ้าของเขาถามใครถามเขาใกล้ต้นทุเรียนใคร
ฮะ นี่ซื้ออัน เอาหนึ่งมา หนึ่งส้ม
โทรศัพท์มันส่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ฮะ
หนึ่งส้มสองสาลี
ต้องไปวางทางนั้น
มันได้มะพร้าวกระโปยแล้วมันได้มะพร้าว มันได้มะพร้าวกระโปย
ตรงนี้สีมือยายฮันนี่นะเนี่ยปลูกเนี่ย
ใคร
รักษาไว้ให้ดีนะลูกเขานะลูกนะ
ไป มักพริกมักพริก
ลูกเขาอ่ะ
เวลาคอยซับกิน
เอ๊ะนอนมาแล้ว วันนี้จะไปไม่ได้ซื้อแล้ว
เอาโอ้โหเกือบไปแล้ว
คอย ไว้ค่อยบอกเลย
ห้วยห้วยห้วยต้นบักโฮ
วัยรุ่น
หนึ่งหนึ่งส้ม
ดอกต้นหอมหวย
สองสาลี่ แล้วก็สามลำไย แล้วก็
วัยรุ่นวัยรุ่น
ลำไยแล้วก็ สับปะรด ได้สี่แล้วเนาะ แล้วก็แก้วมังกร
สาลี่มายัง
แก้วมังกรมาซื้ออันที่อันถนนอัน
อ๋
วานอนก็ได้มันโลดเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้บอกว่า
อ นี่บอก ป้าซื้อผลไม้มา
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ เออมันถูกอยู่ ส้ม อันนี้ก็แล้วก็ยังสั่ง แล้วก็สับปะรดได้
ติดอะ ซับแต่พ่ออะไรเนี่ย
แล้วก็มีมะพร้าว อ่ะมะนาวหนึ่งชุดมะนาวแบบ ห้าอย่างแต่ว่า แต่ซื้อมาไม่ได้มันจะเข้าไปกินว่าอันหนึ่งก็ซื้อ เยอะซื้อมา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ปูเอาเลยปูนี่ปู
ชีวิตในหัวไทยแล้วเลย
อันนี้ต้องใช้มือถอนนะเดี๋ยวชีวิตจะตก มดแดงก็เยอะ
ไม่นะต้น อยู่มานี่เลย
คนเขาเบ่งหรือมันเบ่งไปเอง ไม้
คนลื้อ
คนเบ่งเหรอ คนก็ผลักออกเหรอ
ถูก เพราะว่าต้นกล้วยเดี๋ยวมันจะโตแล้ว
อืม
เอา
ที่เหลือกินพวกไว้ที่เหลือ
กล้องอยู่ที่ อ้าวกล้องยาวไปสิ
ไปแล้วมันแปด9 นาที
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็
อ้าวเจ้าดีละเตะ เจ้าดีละเตะเลย บนโมเมนต์กาวเหรอ16
อืมอันนี้กินได้ไหม
ย่าตัดใบกล้วยออกเลยย่า
จังแล้วกินบ่ได้
นะ
ถามข่อยนะแนวข่อย
เอาให้หมดเลยนะย่านะอย่าให้มีต้นเหลืออยู่นะ
ซับทิ่มหมด
เอาให้หมดเลยให้มันเกลี้ยงเลยตรงนี้
แดนดอนจริง
ซับทิ่มหมดแล้วแหละ
ปุ๊ ต้นทุเรียนปุ๊ เอานี่เลยนี่เลย
ต้นทุเรียนกับถาง
ตัดทุเรียนเลยเหรอ
เออเอาเลยปุ๊แก
เลยว่ะ
ตัดทิ้งเลยเหรอ
ไม่เห็นหรอกแกไม่เห็นแกยังไม่ได้มา
เออตัดทิ้งเลยใช่ไหม
ต้นทุเรียนบ่ ต้นทุเรียนบ่
เออ
หาแตนนี่เลยเนาะ
ทางไป ฮะ
หาแตนหาแตน ไม่เลยแล้วยังพาไปล้างแผลกูเอ้ย
ยาเขียวเนี่ยจะตัดไปนั่นจะตัดไปนั่น เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อย่าสิ เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเราบ่บัดนี้
เฮ้ ยเพื่อน
เพื่อนเราบ่
อะไร
ฮะ
ตัดเอาไปแก่ออกมาเพื่อนใบอ่อนเอาไว้ให้มันปรุงอาหารไหมเพื่อน
บอก โอ
เออ้
พอแล้วว่าเอาออกให้หมดแล้วค่อยว่าสิเอาออก
เฮ้ย
มาแล้ว
หมด
ย่าเมื่อกี้ถ้าย่าโอนอีกทีนะหักเลย
หาไม้ค้ำมาเพื่อนเออพอบัดนี้นะ
นี่เดี๋ยวอ๋อเจ๊
นะเนี่ย
หาไม่ค้ำก่อน
เอา ไม้ค้ำนะเพื่อนนั่นไม้นั่นไม้ไผ่นะ
ได้แล้วได้แล้ว
มันจะหักนะเพื่อนรอเฮ็ดงามไหมล่ะ หักแบบนั้นนะหักครึ่ง ลมพัดก็ล่มเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ยน่าเห็นตอนนั้น
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เอายะ
ใจห่อนเนี่ยเนาะสู
อันนี้
อ้าว
เจ้ายังกินเนี่ยนะ
เฮ็ดหยังกิน
ทอดป่าเด้
ไม่เรื่องกินเก่าเลยโมโหหิวเลย
ไปแม่
โอ้หิว
ทอดหมูเหรอ
ทอดหมูหมูมักแล้ว
หมูมักเรียบร้อยแล้วปัจจุบัน
มักแล้วบอก มักแล้วก็ทอดแล้วล่ะ
ยอมหยุดดู
เดี๋ยวแล้วนะไปลำนั่น
ย่า
แต่ละมือแต่ละเว้นเป็นอย่าง
เก็บกะเพราไปกับมือนึงดิย่า
กะเพราเหรอจะเอา ถ้ากินเกลือก็
เพิ่นมาฮอดสิได้แล้วนะคะซื้อของเขาละ
ซื้ออยู่ว่านอนซื้อของอยู่ว่านอนโทรมา บอกซื้อแล้วเด้ออันน้ำยาอันนั้นไม่ต้องซื้อมาบอกเจ้าซื้อแล้วบอกมันบอกแล้วเด้อซื้อแล้วบอก
เออกองข้างนอกเลยปุ๊กองข้างนอกเลยต้องไปกองตรงคนต้นไม่ต้องเอา กองข้างนอกเลย
ท่อน้ำท่อเริ่มเอาบ่ทุกรถบ่ ท่อน้ำ
ฮะเอาท่อน้ำออกบ่ โอ้ปุ๊
เอาเป็นคนฟังกับเป็นคนทอด
โอ้จัดการเรียบเลยเว้ย อย่าระวังดีๆนะจ้านะเดี๋ยวโดนนะอย่าแตกนะแตก
ไม่มี
ย่าเข้าประจำ
แต่ไม่มีมีแต่พึ่ง
สำรวจแล้ว
เอาแล้วบอกเอาแล้วใบกะเพรา
เนี่ยเอาเลยทำงานเลยเดี๋ยวทำให้
โอ้ผมมาคิดแดงสลายนี่
เออนี่ตรงนี้นี่
ชาเขียวปั่นแก้วหนึ่ง
โอ้
เฮ้ย
ปิดท้าย
จะนอนตอนไหน
มื้อนี้เฮากินอะไรแล้วเฮาก็ต้องกินหญ้าเจ้าก็บ่ได้นอนแล้วล่ะ
ตอนกินน้ำลูกข้ามอยู่
ลุงพันธุ์สั่ง
แล้วเนี่ย
อเมซอนให้กินเรา
เนี่ยที่เราสั่ง
ไม่น่ายากก็ขยันนะ
เออขยันเธอก็ไม่เอา
ย่าดีดเลย เจอชาเขียวอเมซอน
อย่ามาเรียกค่อยกลางค่ำกลางคืนเนอะย่า
เฮ้ยถ้าเรากินตอนนี้รับรองตี 5ยังไม่นอน
ย่า อย่ามาเรียกค่อยกลางค่ำกลางคืนนะ
ตาจะค้างถึงตี 5เลยพี่ดู น้อยสองโคตรมันก็ทอด พักพักพวกเขา
พักเราแล้วพักนะซื้อมา เสร็จแล้วก็แล้วเด้อไปรับเด้อ แล้วเราบอกพอยัง รับข้าวได้ยัง
รับภาพแล้วโอ้ยข้าวเดียวนึงเฮ้ยร่วมแรงร่วมใจกัน
ข้าวเดียว
นี่จ้า
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวแล้ว
ของไว้ตรงนั้นแหละของไว้ตรงนั้นแหละ
ข้าวเดียวเลยข้าวเดียวก็เสร็จเลยนี่
คนนะบอกข้าวเดียว
บ่เฮาเสียหญ้านี่นะ
บอกคนข้าวเดียว
เฮาเสียหญ้านะตะกี้โอ้ยโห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 ว่าบันเฮาเอ็ดแล้วข้าวเดียวนึง
ถ้าเป็นนอกไปไหนแล้ว
ท่านได้นั่งกกๆอยู่ดิ
เอาลงคลิป
เดี๋ยว
เอา
ให้
โทรศัพท์
เรียบร้อยนะคะพริบเดียวเกลี้ยงแล้วนะคะจะเห็นต้นพริกแล้วนะคะนี่ นะคะพอก็ พัฒนาทำความสะอาดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ดีกว่าที่ไม่ได้ทำเนาะมันก็จะชุบสุม ยุ่งนะคะช่วงนี้ฝนตก นี่ต้นพริกแม่ฮันนี่ยังอยู่อยู่เด้อ นี่นะคะกินหลายรุ่นแล้วนะคะกับ พริกนะคะแล้วก็มะเขือนะคะ
น้อยนะ
เดี๋ยวนี้ราบคาบเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อ้าวโอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาแล้วมาแล้ว
นักเรียนนักเรียน เย้เบิ่งหน้าเพื่อนนะ
ทำหน้าทะเลนทุกวันแล้ว
สวัสดีค่ะหรือยังนักเรียน
หลานสาว เดี๋ยวนี้รู้จักทำหน้าทะเลนนะเราอ่ะ เอาพอฟื้น
ปอเฟิร์น
โอ้โหเรียกพอฟื้นเลย
ปอเฟิร์น คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไหนสวัสดียัง ไหนสวัสดียังคะ
สวัสดีทุกคน
เอ้า ขอสวัสดีเดี๋ยวพ่อฟื้น
สวัสดีพ่อด้วย
โอ้โหไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปสวัสดีพ่อฟื้นอยู่ที่ร้านเลยพี่น้อง โอ้วันนี้ชุดสวยวันนี้ชุดสวย
คลิปนี้ก็
วันนี้ชุดสวยสวัสดีป้าแอมยัง
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าแอมยังคะ